กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Project Neural Cloud นะครับ วันนี้เราจะมาทำการสรุป tier list นะครับนะ ซึ่ง tier list นี้เนี่ยทางเราได้ทำการรวบรวมข้อมูลจากผู้เล่นฝั่งของเซิร์ฟจีนนะครับผมและก็ข้อมูลต่างๆครับผมนะในส่วนของทางเว็บ Official นะครับจึงออกมาสรุปครับผมเป็น tier list ดังต่อไปนี้ ดังนั้น tier list นี้ถือว่ามีความน่าเชื่อถือมากถึงระดับหนึ่งเลยนะครับโดยผมเนี่ยจะแบ่งนะครับผมนะเป็นทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะครับนะก็คือกลุ่ม Rank S นะครับซึ่งกลุ่ม Rank S เนี่ยผมก็แบ่งเป็น 3 ช่วงอีกทีก็คือระดับ Triple S นะครับผม Double S แล้วก็ S นะครับนะซึ่งตัวละครที่อยู่ใน Rank S เนี่ยต้องบอกเลยว่าใช้งานได้เลยนะครับนะคือปั้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือได้ตัวละครพวกนี้เนี่ยเราสามารถลงทุนแล้วก็ปั้นตัวละครที่อยู่ใน Rank S ตรงนี้ครับผมนะซีรีส์ S เนี่ยครับผมนะใช้ยาวได้เลยครับ ต่อมาครับผมก็คือซีรีส์ A B นะครับนะซีรีส์ A กับ B เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่จะถือว่าเก่งอยู่เหมือนกันแต่ว่าอยากให้ศึกษาข้อมูลตัวละครนะครับผมรวมถึงสไตล์การเล่นของตัวละครถึงระดับหนึ่งก่อนนะและก็สุดท้ายครับผมนะก็คือกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเรียกว่าน่าเป็นห่วงครับผมก็คือระดับ C กับ D นะครับนะโดยเฉพาะระดับ D ซึ่งโผล่มาตัวเดียวเนี่ยณปัจจุบันนี้เป็นตัวละครที่เรียกว่าความหวังในการใช้งานถือว่าลิบหลี่มากนะครับ โอเคนะ เรามาพูดถึงในส่วนของสีนิดนึงกันดีกว่านะครับนะตัวละครเนี่ย มันจะมีกรอบสีทองอยู่นะครับตัวละครเหล่านี้จะเป็นตัวละคร3ดาวนะครับนะส่วนสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นตัวละคร2ดาวและก็สีฟ้าจะเป็นตัวละคร1ดาวดังนั้นเนี่ยตัวละครสีม่วงนะครับผมกับสีฟ้าเนี่ยที่เป็นตัวละคร2ดาวกับ1ดาวเนี่ย skill เขายังเปิดไม่ครบนะครับนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดได้ตัวละครเหล่านี้มาอย่าลืมดัน skill นะครับต้องบอกว่าดันเลเวลนะครับกับดันดาวตัวละครตัวนี้ให้ขึ้น3ดาวให้ไวๆนะครับนะดังนั้นเนี่ยพวกตัวละครพวกนี้นะครับผมนะที่เป็นพวก2ดาวกับ1ดาวเนี่ยถ้าเกิดได้มาปุ๊บเนี่ยแล้วเราเปิดได้เสร็จตัวละครซ้ำอย่าลืมดันพวกเขาขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้สามารถใช้ skill ability ต่างๆของพวกเขาได้อย่างเต็มที่เกมนี้นะครับผมนะ Neural Cloud เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกมที่ใช้ทุกตัวนะครับนะดังนั้นอย่าคิดว่าเป็นตัวละคร1ดาวแล้วกากนะครับนะตัวละคร1ดาวเทพๆมีเยอะมากและในขณะเดียวกันเช่นเดียวกันครับผมตัวละคร3ดาวกากๆก็มีด้วยนะดังนั้นเนี่ยจะใช้ตัวละครตัวไหนก็ศึกษาข้อมูลให้ดีกันละกันอ่ะเริ่มต้นนะครับนะในส่วนของกลุ่ม Rank S นะครับผมก็จะมี3ตัวที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมากที่สุดครับผมก็คือตัวของอากิครับผมน้องฮัมบูนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของนารากะนะครับ3ตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ Double S ไอ้ Triple S ครับผมที่ค่อนข้างจะถือว่าเก่งเกินหน้าเกินตาในส่วนของซีรีส์ชุดแรกครับผมที่ออกมานะเพราะว่า ด้วยความสามารถต่างๆครับผมนะ damage ที่กระทำแล้วก็ความสามารถในเรื่อง support party ครับต้องบอกว่าสุดยอดมากครับดังนั้น 3 ตัวละครนี้น่าจะเป็น 3 ตัวละครที่น่ารีหามากที่สุดครับในส่วนของผู้เริ่มต้นรี ID นะส่วนตัวละครระดับ Double S กับ S นะครับต้องบอกว่า 2 กลุ่มนี้ไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะถ้าเกิดเราศึกษาขึ้นมาเชิงลึกจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานที่ว่าถือใช้งานได้ทั้งคู่เลยนะครับดังนั้นในส่วนของกลุ่ม S เนี่ยก็คือถ้าเกิดเปิดได้มาเมื่อไหร่ก็อย่าลืมดันตัวละครพวกนี้หรือปั้นตัวละครเหล่านี้ขึ้นมาได้เลยครับ ส่วนจะปั้นตัวละครตัวไหนอันนี้ก็เลือกเอาตามความเหมาะสมนะเพราะว่าช่วงต้นเนี่ยเราก็ต้องรีบเคลียร์ด่านฟาร์มทรัพยากรออกมาก่อน โดยแน่นอนครับผมนะในนี้จะมีตัวแท้ง2ตัวนะครับนะก็อย่างเช่นตัวแท้งครับผมนะที่อยู่ระดับ Double S นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายกว่านะครับนะใช้งานง่ายกว่ามี heal มีดึงนะครับนะมี damage พร้อมๆกัน ส่วนตัวข้างล่างครับผมนะก็มี stun นะครับนะแต่จะใช้ได้ดีเมื่อเจอพวกสายระยะประชิดนะเพราะว่ามันจะมีการ skill โจมตีที่ตัวละครที่โจมตีสายประชิดเนี่ยเขาสามารถจะสวนและติดสถานะ knockback แล้วก็ stun ได้ดังนั้นมันจึงเป็นแท้งที่เรียกว่าใช้งานเฉพาะทางไปนิดนึงนะแต่ถ้าเกิดประชิดตัวเราแท้งเราวิ่งประชิดตัวได้ก็เสร็จเหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยคือในส่วนนี้ Double S กับ S เนี่ยคือความใช้งานเนี่ยไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับนะดังนั้นต้องบอกว่าระดับ Triple S ถึง S เนี่ยก็คือถ้าได้มาก็เลือกปั้นได้เลยนะครับว่าจะปั้นใครก่อนเพราะว่าแต่ละตัวแสบๆทั้งนั้นทีนี้ก็เข้ามาในส่วนของกลุ่ม A กับ B นะครับนะโดยขอพูดถึงในส่วนของกลุ่ม A ก่อน กลุ่ม A นะครับผมต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่เก่งนะครับนะเราสามารถใช้งานได้ยาวๆเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอยากจะใช้คุ้มจริง อยากให้ศึกษานะครับผมในส่วนของแนวทางการใช้งานนิดนึงก็แล้วกัน ซึ่งในกลุ่ม A นี้จะมีตัวละคร 3 ดาวติดมา 1 ตัวก็คือจินนะครับเป็นสาย heal แต่ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็น heal 3 ดาวก็ตาม แต่ต้องบอกเลยว่า heal 2 ดาวเทพๆก็มีให้ใช้นะครับแล้วก็เก่งกว่าด้วยนะครับผมโดยเฉพาะตัวของน้องเพเซียนะครับตัวนี้นะครับคือมีกันตายด้วยนะครับนะมีชุบด้วยมีกันตายด้วยนะซึ่งเป็นอะไรที่โคตรดีเลยและก็ตรงข้ามกับจินครับผมจินก็มีแค่ heal เท่านั้นเองนะแล้วก็มี heal ใส่ LE แค่นั้นเองหลักๆนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเทียบกันแล้วนะครับผมนะตัวของน้องแกเนี่ยต้องบอกว่าเก่งกว่าเยอะเลยและแถมน้องแกมี skin อีกต่างหากนะส่วนตัวละคร rank A ตัวอื่นนะครับผมก็ถือว่าเก่งถึงระดับหนึ่งเลยเราสามารถปั้นใช้งานได้จริงๆนะสามารถศึกษาข้อมูลนะครับผมขึ้นมาก่อนก็ได้นะหรือจะเน้นในส่วนของการปั้นระดับ S นะครับผมพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันส่วนระดับ B นะครับผมต้องบอกว่าค่อนข้างจะ nerf ลงมาจากระดับ A นิดนึงแต่ถามว่า nerf กันมากไหมก็ต้องบอกว่าลงมาพอสมควรนะ ในนี้นะครับผมจะมีตัวละคร3ดาว1ตัวก็คือน้อง mage ของเราต้องบอกว่าถึงแม้น่าเสียดายครับผมน้องแกสวยมากออกแบบ character ได้ดีครับแต่ถามว่าหน้าการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามันสู้ damage นะครับผมนะของพวกตัวละคร1ดาวไม่ได้เลยนะครับนะเป็นตัวละคร warrior ครับผมนะสังเกตจากนี้ครับผมสัญลักษณ์นะครับผมจะเป็นค้อนนะก็เป็นสายโจมตีแต่ต้องบอกเลยว่ามันกลับสู้น้อง ลามูนะครับผมนะบุรุษเสาศิลาตรงนี้นะครับได้ไม่เท่ากันเลยนะครับนะยิ่งถ้าเกิดน้องลามูเนี่ยสามารถปลดล็อกถึง3ดาวได้ damage เรียกว่าชนะแทบจะขาดลอยเลยนะ ดังนั้นเนี่ยตัวละครระดับ B นะครับนะถามว่าปั้นได้ไหมก็ถ้าอวยก็จัดได้นะครับนะถ้าเกิดใครสนใจก็จัดไป ส่วนระดับ C นะครับนะระดับ C นี้ต้องค่อนข้างจะน่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าเนื่องจากเงื่อนไขการใช้งานที่ยุ่งยากนะครับนะเขาจึงไม่ค่อยนิยมจะปั้นสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดใครอวยก็จัดไปได้ครับผมก็ตามนี้ไป นะสุดท้ายครับผมก็คือระดับ D นะครับนะระดับ D เนี่ยมีตัวเดียวครับผมค่อนข้างจะโดดเด่นนะครับคือสาเหตุที่โดนจับโยนมาอยู่ระดับ D นะครับนะถึงแม้จะเป็นตัวละคร2ดาวแท้ๆนะแต่ก็ต้องบอกว่า1สาเหตุก็คือทีมนะครับนะทีมยังไม่โหดนะเป็นสาย burn นะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับนะจะเป็นสาย burn ซึ่งต้องบอกว่า burn อ่ะมันอนาคตอาจจะโหดก็ได้นะแต่ตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่โหดนะครับนะแถมตอนแรกๆเนี่ยตอนที่และตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ได้มาตามเนื้อเรื่องด้วยถ้าจำไม่ผิดซึ่งก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยได้มาช่วงต้นเนี่ยก็อาจจะเอามาใช้งานก็รู้สึกว่ามันก็เก่งเหมือนกันนะแต่พอใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยความเก่งจะ drop ลงและ drop ลงเรื่อยๆนะครับนะและเนื่องจากอย่างที่บอกไปมันไม่มีทีมที่จะอยู่แบบจริงๆจังนะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยส่งผลทำให้การใช้งานยิ่ง drop เข้าไปใหญ่สุดท้ายก็ตายคารังไปเรียบร้อยเลยนะ ก็เป็นตัวใช้งานเฉพาะทางไม่พอนะครับผมนะแถมยังไม่มีทีมให้เล่นต่างหากก็เลยจบนะครับแต่อนาคตเนี่ยถ้าเกิดมีทีมสาย burn ออกมาเยอะๆเนี่ยก็อาจจะมีการเอามาปัดฝุ่นก็ได้นะครับ โอเคครับวันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวไปเท่านี้ครับหวังว่าข้อนี้คงคลิปนี้คงมีประโยชน์ครับผมสำหรับท่านผู้ชมนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ฝากเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยวันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ